ขยับมาใกล้เลยครับ นี่เขาเรียกว่าแบ่งงานกันขายทุกมุมขายทุกมุม
เป็นการชดเชยค่าน้ำมันหรือค่าปุ๋ยค่ายาดีกว่าไหม
ขาย15,000และคนซื้อไปขายต่อขายไม่ได้ เราขอให้รัฐบาลเนี่ย แจ้งไปที่กระทรวงพาณิชย์ให้รีบระบาย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ
ลุงกระจางลุงกระจางครับมาในตัวของพี่ประโมท พี่วีระ เอาพวกเราชูมือด้วยชูมือ ครับ
เราขอให้รัฐบาล
ไปฟังคำตอบไปฟังวิธีการทำงานและแนวทางของเรา